ชมภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นระหว่างวันของทหารใหม่ไปชมภาพกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมหมวดยานะครับตอนนี้ เราอยู่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่ของรแปดพันหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูน้องๆทหารใหม่ทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้น้องทหารใหม่กำลังทำการฝึกบุคคลท่าเบื้องต้นนะครับโดยมีครูทหารใหม่ เป็นครูผู้สอน มาตรการการฝึกก็คือหนึ่งต่อหนึ่งต่อแปด ครูทหารใหม่หนึ่งคนครูในสิบหนึ่งคนต่อทหารใหม่แปดคนมาดูนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกท่าวิ่งครับตอนนี้ทางน้องทหารใหม่กำลังฝึกท่าวิ่งบรรยากาศมันก็จะเป็นการแยกฝึกลักษณะนี้ ฉายไปดูฉายไปดูเห็นไหม เราจะฝึกเป็นเป็นชุดเป็นชุดเป็นหมู่อย่างนี้นะครับตามมาตรการ นะครับครูจะได้ทั่วดูทั่วถึงนะครับ ช่วงแรกๆอาจจะเป็นติดขัดเดี๋ยวโอกาสข้างหน้านี่เดี๋ยวเราจะมาเห็นการเปลี่ยนแปลงว่า จากวิ่งแบบติดติดขัดขัดแล้วมันจะ smooth เป็นวิ่งที่แบบ เนี่ย เหมือนเหมือนทหารละนะแต่วันนี้มันอาจจะเป็นติดอยู่แล้วผู้หมวดนะครับพามาดูทหารใหม่รับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารเที่ยงนะครับมาดูเมนู ถ่ายไปที่เมนูช่างภาพ นะ วันนี้ก็เป็นต้มยำขาหมูนะครับผัดเปรี้ยวหวานนะแล้วก็แตงโม นะครับอาหารก็เป็นลักษณะนี้นะครับของทุกมื้อ มีสองอย่างแล้วมีตอนเที่ยงมีผลไม้นะ ในหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีอาหารท้องถิ่นนะประเภทข้าวเหนียวบวกลาบบวกส้มตำอะไรก็ว่าไป นะครับบางวันก็จะมี ขนมหวานนะครับ อิ่มไหมครับน้องทหาร
อิ่มครับ
อืมถ้าไม่อิ่มมีอะไรไหม
มีครับ
เออมีก็พวกเราก็ไปเอานะครับ สี่สิบสี่
ครับ
ชื่อเล่นชื่อ
แอร์ครับ
ชื่อจริงพลทหารอะไร
พลทหารพงเพชรชัยเผือกครับ
เรียนจบชั้นอะไรมา
ปริญญาตรีครับ
สาขา
เทคโนโลยีสารสนเทศครับ
เฮ้ย นี่เลยครับ ระหว่างที่ไอ้น้องทหารใหม่ฝึกเสร็จคนนี้เนี่ยจะต้องไปอยู่แผนก เอ่อแผนก สื่อสารและสารสนเทศของหน่วยนะเพื่อจะเป็นทหารใหม่ที่ อาจจะเป็น คล้ายๆว่า พี อาร์ หรือ Influencer นะครับในการจะประชาสัมพันธ์หน่วยเนี่ยคนนี้แหละผมผมมาเล็งไว้แล้วครับผมมาเล็งไว้แล้ว มีความสามารถพิเศษไหมที่เรียนสารสนเทศมา
มีความสามารถด้านเขียนโปรแกรมออกแบบครับ
นี่ ใช่เลยใช่เลย คนนี้ ต้องไปอยู่ที่แผนกสื่อสารและสารสนเทศแน่นอน โอเคนะตัดต่อตัดต่อวิดีโอได้ไหม
ครับ ทำได้ครับ
เยี่ยม
ส่วนที่หน่วย